ครับ สวัสดีครับ ผมก็ มาในนาม คิว ซี อ่าเป็นผู้ตรวจสอบนะครับ ความมาตรฐาน ของกระบอกพลุนะครับ พอดีที่โรงกะลา หรือว่าเป็น อ่าโรงทำกระบอกพลุขนาด สาม นิ้วจีน สาม นิ้วไทย สี่ นิ้ว จนถึง หก นิ้วนะครับ แต่วันนี้เขาได้ทำขนาด สาม นิ้วจีน อ่ามีความหนาน่าจะประมาณ สอง นิ้วนะครับ ความหนาก็เท่ากับประมาณ สิบห้า มิลนะครับ สิบห้าถึงสิบหก หรือ สิบเจ็ด มิลเนี่ยแหละครับ วันนี้เขาให้ผมมาตรวจสอบนะครับกระบอกนะครับ อันนี้ก็สูงประมาณ สี่สิบห้า นะครับ อุดตูด ห้า เหลือ สี่สิบ ครับ ตามมาตรฐานนะครับ อ่าเดี๋ยวก็มาลองกันดีกว่านะครับ อันนี้จะเป็นอ่าทำมาเป็นแบบพลุลั่นฟ้านะครับ เดี๋ยวลองกันดีกว่านะครับ ว่า กระบอกจะแตกไหมครับ หรือ ทนต่อแรงส่งของดินส่งได้ไหมครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ลองเลยครับ โอ้ โอเคครับยิงได้ครับ โอ้มาตรฐานครับใช้ได้ครับ กระบอกไม่แตกตูดไม่เป็นไรครับ ตูดก็เป็นพลาสติก อุดนะครับ แล้วผมก็เอาปูน ตาช้าง อัดไว้ทีเพื่อให้มีความแข็งแรงต่อแรงกระแทกของดินส่งนะครับ แจ๋วครับ จบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ครับ